สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะพี่ก็จะไปตีลีกันต่อนะครับตอนนี้พี่ก็ มีคะแนนเกือบจะ 4,000 แล้วนะแต่อันดับก็ตกมาเป็นที่2นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปตีต่อเนาะเอาที่1กลับคืนมาให้ได้นะครับแล้วก็จะทำให้แต้มถึง 4,000 ด้วยเนาะ โอเคว่าแล้วก็ไปกันเลย โอเคมีตัวรีมาพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็ มีตัวรีเพิ่ม โอเคตัวแรกเราก็จัดเจ้าดิปโปลงไปเลยดีกว่าเนาะ โอเคดิปโป แล้วก็ เมื่อกี้เห็นมีโมโนอยู่นะ โมโน แล้วก็เจ้าทาเป โอเคมา ดูซิว่าจะชนะ เอาที่1คืนกลับมาได้หรือเปล่านะครับ โอ้ตัวแรกเราแพ้ทางนะ เราก็ต้อง ป้องกันก่อนนะครับ ของเขามี2แต้ม2แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรนะ เราก็ชาร์จต่อเลย ตอนนี้เขามี3แต้ม แล้ว ตีไหม3แต้มแล้วตีไหม ตีหรือเปล่า ไม่ทำอะไรนะ ตอนนี้เรามี5แล้วเราก็ชาร์จ4โจมตี1ไป ไม่เข้านะเขาป้องกัน2โอเคไม่เป็นไร ตอนนี้เขามี4แต้ม4แต้มแล้ว ตีหรือเปล่า โอเคเขาตีมา4นะครับ ปังเรานอน ตัวต่อไปเจ้าโมโนลงสนามนะ ชนะทางเขาอยู่เราก็ใส่เลยปึ๊บ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ป้องกันแล้วก็ชาร์จไป2แต้มก็พอไป นอนนะไปนอน โอเคตัวที่2มี4 4แล้ว4แล้ว ไม่ทำอะไรนะ เราก็ โจมตีเผื่อเลยไป5แต้ม เขาสามีก็ เรียบร้อยไป โอเค ตัวสุดท้ายครึ่งบกครึ่งน้ำนะ มี6 6แล้ว ทำอะไรไหม โจมตีมา6เลย โอเคไม่เป็นไรนะครับเราก็นอนไป ตัวสุดท้ายเราชนะทางเขานะ เราก็จัดเลย7แต้ม ไป7แต้มไปนอน ไหลการป้องกันอย่างนี้ก็ปรับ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  เรียบร้อยไป โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกของคลิปนี้เนาะ ได้คะแนนเพิ่มกลายเป็น 3,959 คะแนนนะครับ ได้ที่1กลับมาแล้วนะ โอเคไปรับของรางวัล ได้ DNA ม่วงแค่100เดียวอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรขึ้นที่1แล้วไปต่อดีกว่า เอาคะแนนให้ถึง 4,000 นะ เราก็ เจ้าดิปโป แล้วก็ โอ้โมโนหมดนะ เราก็จัด กินพืชนี่เจ้าโนโดเลยแล้วกัน แล้วก็ทาเป โอเคมา จะเจอใคร มา โอเคตัวแรกไม่ได้แพ้นะ เราชาร์จได้ด้วยเดี๋ยวเราก็ ชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม2แต้มแล้วยังไง เปลี่ยนตัวนะครับเอานกมา แล้ว ไม่ทำอะไรนะ อย่างนี้เราก็ขอป้องกันแล้วก็ชาร์จไป มี3แต้ม3แต้มแล้ว โจมตีมา3เข้าเรา1โอเคยังไม่นอนนะครับ อย่างนี้เราก็ขอชาร์จ4เลยรอบนี้สละชีวิต มี3แต้ม3แต้มแล้วตีมา3นะครับเยี่ยม ปังเรานอนนะครับ โอเคเจ้าโนโดของเราลงสนาม ชนะทางเขานะ โอ้โหเลือดเยอะจริงๆ แล้วก็ป้องกันแล้วก็ชาร์จไป3แต้มไป นอนเจอสะบัดหางไป ตัวที่2เขาชนะทางเรานะครับเขากินเนื้อ มี4แต่เราป้องกันไว้เผื่อละ 4แต้มแล้ว ตีมา 3นะครับ โอเค อย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวเจ้าทาเปมาจิกเขาเนาะ โอเค แล้วก็โจมตีเขาเหลือ1นะ ไป โอเค ไปนอนนะครับ ตัวสุดท้าย มี4 4แล้ว ตีมา4นะครับ โอเคเยี่ยมเลย แต้มหมดไป เจ้าโนโดกลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่ง เราก็จัดเลย6แต้มเท่าที่มีไป6แต้มเต็มๆ ปั๊บปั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 งเรียบร้อยไป โอเคครับ ก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่2ของคลิปนี้นะ โอเคเยี่ยม 3,992 คะแนนนะ จะขึ้น 4,000 แล้ว อยู่อันดับ1โล่เพชรนะครับ ไปรับของรางวัลได้อะไร ได้เหรียญนะครับ โอเค ต่อเลย รอบต่อไปรอบที่3เนาะเราก็จัดดิปโปนี่แหละ แล้วก็ไม่เอาดีกว่า เอานี่ดีกว่า แล้วก็เจ้าดิปโปตัวที่2แล้วก็เอาสไปโนเจน2นี่แหละ โอเค มา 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 ยังไง ยังไง โอเค ตัวแรกเราไม่แพ้ทางนะ เราสามารถชาร์จได้ด้วย เราแต้มพลังชีวิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ เราก็ชาร์จก่อนเลย ของเขามี2 รีบตีมา ตีไหม เขาเปลี่ยนตัวนะครับ เอาครึ่งบกครึ่งน้ำมา แล้วไม่ทำอะไร อย่างนี้เราก็ขอป้องกันชาร์จไป มา ขอสะสมแต้มชาร์จเยอะๆก่อน มี2แต้ม 2แต้มแล้ว ตีมา2นะครับ ไม่เข้านะ ไม่เข้านะ โอเค ตอนนี้เรามี4แต้มแล้ว เดี๋ยวเราก็ชาร์จ4เลย ของเขามี3มี3แล้ว ตีมาแค่2โอ้โหรู้เกมอีกปังเรานอนเลย เฮ้ย ตัวที่2เราลงสนามมา เจ้าดิปโปเราต้องตีเผื่อ1แต้ม โอ้โหต้องตี5แต้มเลยอ่ะ แล้วก็ต้องป้องกัน ไป5แต้มเข้า4อย่างนี้ก็ไป นอนก่อน โอเค ตัวที่2ของเขา ว่าไง4แต้มว่าไง รีบตี โอเคเขาตีมา4นะครับเข้าเราแค่1ปังเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนตัวเจ้าสไปโนเจน2มาเนาะ แล้วก็ โจมตีเขา2แต้มแล้วก็ชาร์จไป2แต้มไปนอน ปังเรียบร้อย ตัวสุดท้ายของเขา ดีนะตัวนี้ของเขาเลือดไม่ค่อยเยอะนะ มี4มี4แล้ว4แล้ว ตีมา4นะครับเยี่ยม ปังโอเค เขาแต้มหมด เจ้าดิปโปกลับมาลงสนามอีกรอบหนึ่งมี5แต้มไม่มีปัญหาละเดี๋ยวก็ใส่หมดเลย5แต้มไป นอน ฟับ ปังเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบที่3นะครับ น่าจะขึ้น 4,000 แต้มแล้วนะรอบนี้ โอเค 4,026 คะแนนแล้วนะครับตอนนี้ โอเคของอันดับ1รับของรางวัล ให้มันสมกับ 4,000 แต้มหน่อยนะ ได้ โอเคเยี่ยม DNA ม่วง 1,000 แน่ โอเคมาต่อกันรอบสุดท้าย ก็ดิปโป แล้วก็ อีโอลัมเบีย แล้วก็เจ้า เซราโตดีไหมนี่แหละพี่โตแล้วนะครับ โอเคมา รอบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับมา โอเคตัวแรกเราชนะทางนะแล้วเขากินมีกินพืช2ตัวด้วย โอเคอย่างนี้เราก็ ชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม2แต้มแล้ว ยังไง2แต้มแล้ว อย่าคิดนานตีมา เปลี่ยนตัวนะครับ เขาเอากินพืชมานะ แล้วเขาก็โจมตีเรา1โอเค เราก็โดนไปครึ่งหลอด เดี๋ยวเราก็ต้องป้องกัน2ชาร์จ1ตอนนี้เขามี2แต้มตีมา2มา ตีมา2มา เขาตีแค่1นะ โอเค เดี๋ยวเรา สังเวยชีวิตเลยครับชาร์จ4ตอนนี้เขามี4แต้มนะ แล้ว4แต้มแล้ว ยังไง ยังไงยังไง เขาโจมตี3กักอีก โอเคเขาเหลือ1แต้มนะครับ อีโอลัมเบียเราลงสนาม เราก็ ต้องตีเผื่อ1แต้ม เฮ้ยเราไม่ได้ตีเผื่อโอ้โหดีนะ โอ้โหลืมตีเผื่อดีนะเขา ไม่ป้องกันนะเมื่อกี้ โอเค ตอนนี้เขามี5เมื่อกี้ลืมกดตีเผื่อเนาะ เขาเปลี่ยนตัวเหลือ4อ่ะ แล้วไม่ทำอะไรอ่ะ เราก็ขอชาร์จ4โจมตี3ไป เข้า2แต้มได้ตอนนิดนึง โอเคได้ต่อหน่อย ตอนนี้เขามี7แต้ม7แต้มแล้ว ยังไงตีมา6นะครับเหลือ1ปังเราก็นอนสิ พี่โตเราลงสนามนะครับ โอเค เราก็จัดเลย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ต้องป้องกันแล้วก็ชาร์จไป4แต้มเก็บไป ชาร์จอีกนะยังเก็บไปชาร์จอีกนะ ตัวสุดท้ายเจ้าเล็บยาวนะครับ มี5แต้มตีมาหมดเรายังไม่เป็นไรนะมาตีมาเลย มา ไม่ทำอะไรนะครับ อย่างนี้เราก็ ใส่เลย6แต้มไป เข้า3ก็ไม่เหลือ ปังไปนอนเหมือนกัน โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่4เนาะของคลิปนี้ ได้แต้ม 4,000 อัพอยู่แล้วเป็น 4,060 คะแนนนะครับตอนนี้ ครองอันดับ1โล่เพชรเนาะ ได้ของรางวัลเป็น DNA ม่วง 200 นะครับ โอเค ตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ 1 โล่เพชรนะครับ คะแนนทะลุ 4,000 มาแล้วเป็น 4,060 คะแนนนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ทะลุ 4,000 แล้ว เดี๋ยวจะเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ ให้กำลังใจด้วยแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ